สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหมู่ว่านแฟนครับ บอกว่า อยากเบิ่งงัวเล่นะครับ พอดีมื้อนี้ปรากฏว่ามีงัวเล่หลายน่าจะเป็น เพิ่นมาแต่ทางใดบ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวสิสอบถามราคาพี่น้องให้ได้หลายที่สุดนะครับสำหรับคลิปงัวเล่ สำหรับพี่น้องช่องนายฮ้อยซีแปดนะครับ เดี๋ยวพอชุดเล่มาจากบุรีรัมย์นะครับ มาจากบุรีรัมย์ตัวนี้หลายปานใดครับ
ห้องคู่เลยครับ คู่สี่สิบห้า
คู่นี้บ่ครับ
ครับผม
คู่นี้สี่หมื่นห้าพันบาทนะครับ เดี๋ยวสิขอเบอร์นายฮ้อยเพิ่นให้นะครับ สี่หมื่นห้าพันบาท เดี๋ยวนะครับ ซาซาชัดๆสำหรับแฟนคลับนายฮ้อยซีแปดนะครับ เฉพาะคลิป ซาโลเล่ สี่หมื่น ห้าพันบาท คู่นี้นะครับ ราคาประมาณนี้น่าจะต่อรองกันได้นะครับ สี่หมื่นห้าพันบาท หนึ่งคู่นะครับมาหลายปันใด
ซื้อกันหา
คู่นี้นะครับเสียดายนะครับ ประมาณ ห้าหมื่นบาทนะครับซื้อขายกันไปแล้วประมาณห้าหมื่นกว่าบาท ลักษณะประมาณนี้แหละครับ สี่หมื่นห้าพันบาทเอ้ย ห้าหมื่นบาทเนาะ
ครับผม
ห้าหมื่นบาท เดี๋ยวผมขอทายว่าพี่น้องเบิ้งก้อนนะครับสิขอเบอร์นายห้อยไว้ถ่า มาประจำบ่ครับนี่
มาประจำครับ
อยู่แถวนี้บ่อยู่แถว
ขายอยู่นี่แหละครับ
ขายอยู่แถวนี้นะครับ บริเวณ หน้าห้องน้ำนะครับไผมาตลาดหนองกรุงมายามเพิ่นได้ต้นนี้ของพี่บ่
ครับผม
หลายปันไดครับนี่
ห้องสามหมื่นห้า
ห้องสามหมื่นห้าพันบาทนะครับเล่พร้อมเขาคุ้นนะครับสามหมื่นห้าพันบาท ซาซาชัดๆ เดี๋ยวสิขึ้น ปกช่องนายห้อยซี่แปดให้นะครับ นายห้อยเพิ่นบ่ขอออกกล้องแต่ว่า
ตัวนี้วะพี่
เดี๋ยวเพิ่นขายงัวอยู่นะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ อยู่อำเภอใดครับ
อยู่กระสังครับ
โอ้ ไม่มาจากมองงัวขุนคักๆตัวนี้
ครับผม
โรงงานงัว ไทยเลดนะครับเพิ่นมาจากกระสังเจ้าตรงพวกผมกับขุนทรงฝุ่นล่ะครับ เดี๋ยวไทยเลด เบอร์หยังครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
หกหกหนึ่ง
สองศูนย์สองห้า
สองศูนย์สองห้านะครับเดี๋ยว นายห้อยหยังครับ
บูมครับ
นายห้อยบูมมาจากกระสังดงที่เฮาผลิตงัว ซาโลเล่ทรงนะครับ ขอบคุณหลายๆพอแล้วครับ เจ้าของซาโลเล่อีกชุดหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้ได้เพิ่นว่าเพิ่นมานี่ประจำนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวได้มาหกตัวนะครับเล่พร้อมขอบคุณ ขอบคุณหลายๆนะครับนายห้อยบูม แถมเล่แม่นะครับเพิ่นว่าห้องสามหมื่นกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สิงห์เหนือนะครับในทีมงานเอางัวมาจากตัว
วันเดียวมาสี่ครับ
เบิดไป
เมื่อแต่งแต่เด็กๆคุณครับ
ครับเบิดตั้งแต่เด็กๆเฮ็ด
เบิดบ่ได้เงินนะครับ
เอาคือสิบ่ได้
ขายถือ
อ๋อ เล่ตัวนี้เพิ่นห้องสามหมื่นแก่ๆนะครับเพิ่นบ่ทันบอกราคา
นี่ตัวมักว่าล่ะครับ
นะครับเป็นเล่แต่โครงสร้างบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับเพิ่นห้อง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนายฮ้อยเพิ่นว่า มาแต่ทางกระสังคือกันนะครับมาแต่ทางกระสังอยู่แถวตำบล เอ เมืองไผ่นะครับแถวกระสังที่ว่าไกลๆสนาม ไอ้หมองขุนนะครับแต่ว่านายฮ้อยเพิ่นบ่ขุนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท ชุดนี้เพิ่นก็เอามาหลายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวสิมาเจาะที่หลังนะครับคลิปนี้ขอเน้นแต่เล่ให้แฟนคลับโดยเฉพาะก่อนนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับ มาอยู่ทางลงนี่แหละครับแถวนี้แหละเพิ่นเอามาเรื่อยๆอยู่นะครับแถวหน้าห้องน้ำนะครับบริเวณทางลงนี่ขอบคุณนายฮ้อยหลายๆนะครับ
ฮะ อ้าวให้เท่าไหร่เอาว่ามา
เพิ่นห้องสามหมื่นเก้านะครับเพิ่นกำลังเข้าต่อ เพิ่นกำลังเข้าต่ออยู่นะครับ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะครับพอดีละ เพิ่นบอกผมว่าสามหมื่นเก้าเป็นตัวจังซี่ล่ะครับพอดีมี นายฮ้อยเพิ่นมาต่ออยู่นะครับเฮาก็เลยถอยออกมานะครับ สามหมื่นเก้าพันบาทต่อรองกันได้แล้ว งัวขุนแล้วครับงัวขุนแล้วเพิ่นมาสั่งไว้ห้าร้อยกว่านะครับ ตัวนี้เพิ่นขายไปแต่มื้อเช้านะครับ ตัวนี้เพิ่นขายไปแต่เช้า คู่นี้คู่นี้พุ่นโตคู่ทางพุ่นตัวนี้เพิ่นห้องเจ็ดหมื่นกว่านะครับ เจ็ดหมื่นกว่าจักสิกว่าเท่าใดนะครับ เจ็ดหมื่นกว่านี่ตัวหนึ่งนะครับซาซาชัดๆงัวเล่บ่หลายโตครับมื้อนี้ พอดีว่าบ่ได้ไปร้อยเอ็ดนะครับเล่ก็เริ่มเข้ามาหลายนะครับเล่ทางอีสานใต้ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ เล่หนังดีๆพร้อมเขาคุณเพิ่นห้องเจ็ดหมื่นกว่า ครับเจ็ดหมื่นกว่าจากสี่ห้องจากบาทนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวช้าๆชัดๆนะครับใจเย็นๆเบิ่ง เมื่อเช้าผมว่าแม่นโตพุ่นเพิ่นซื้อไปสองหมื่นแปดพันบาทนี่แหละครับ ที่ผมถามตอนอีกคลิปหนึ่งนะครับ กลับมาเพิ่นซื้อมาใส่คู่กันนี่แหละครับเพิ่นเอิ้นงัวงามคู่นะครับ เพิ่นก็เลยห้องไปประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาท นะครับ
มาแต่กระสัง
เพิ่นห้อง
มาแต่ไสไง
เพิ่นห้องเจ็ดหมื่นสองนะครับคู่นี้ เจ็ดหมื่นสองพันบาท เพิ่นซื้อมาใส่กันไว้ครับเจ็ดหมื่นสองพันบาทแล้วนะครับ เดี๋ยวสิเลาะให้เบิ่งให้ได้หลายที่สุดนะครับ
สามเจ็ดสาม มาแล้วครับ ตัวนี้นะครับ
อีกตัวหนึ่งนะครับ เลือดสิบ่ค่อนข้างสูงปานใดนะครับ ชาโลเล่ เลือดบ่สูงปานใดนะครับ เพิ่นห้องไว้สามหมื่นเอ็ด ห้อง เพิ่น เจ้าของเพิ่นก็ว่าบ่หลายนะครับ ห้องห้องประมาณสามหมื่นหนึ่งพันบาทนะครับ ประมาณสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สามหมื่นหนึ่งพันบาท เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ เพิ่นห้องไว้ สองหมื่นแปดนะครับ สองหมื่นแปดพันบาท ส่วนตัวนี้เพิ่นห้องสองหมื่นกับห้าร้อยนะครับ มีคนมาให้แล้ว หมื่นเก้าพันห้าร้อยนะครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อย เพิ่นห้องไว้แล้วครับ สองหมื่น สองหมื่นห้าร้อย ตัวนี้สองหมื่นแปดพันนะครับ อันนี้เป็นตัวแม่แถมให้น้อยหนึ่งนะครับ พอดี งัวซาโลเล่ผูบ่หลายนะครับมื้อนี้ แม่ แม่ลูก ตัวนี้เป็นห้องสองหมื่นแปดพันนะครับ สองหมื่นแปดพันบาท เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยบาท เพิ่นขายกันแล้วนะครับสองหมื่นแปดพันบาท เป็นว่าเก้าพันหานะครับ ตัวน้อยๆนี่ออกเล่บ่ครับ <laughs> ท่านออกเล่นะครับเก้าพันห้าร้อยบาทงวดหลักพันนี่แหละนะครับพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่ๆนะครับ เป็นห้องไว้สองหมื่นกว่านะครับ จักกว่าจักบาท
นั่นแม่มันแม่นบ่ บอกคนละตัว
อืม สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพันบาทนะครับ อ๋อสองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท เล่ นะอายุบัทันพ่อเขาคุณนะครับ ประมาณนี้นะครับ สองหมื่นสองพันห้าร้อยบาท คู่นี้หาหมื่นห้าพันบาทนะครับหาหมื่นห้าพันบาท ถามเถ่าพอเพิ่นว่าขายเล่ประจำบ่เพิ่นว่าหางวน้ำบานมานะครับถ้าพ่อเล่ก็สิได้เล่นะครับ หนึ่งโตนะครับ
บ่ซื้อบ่ซื้อหัวมันละ
ห้าหมื่นห้าพันบาท
มันบ่คือเก่าเลยงัวลงหลายเลยสองสามนัดมานี่
อืม ในห้อยว่างัวลงได้นะครับสองสามนัดมานี่แต่ว่าเล่กะพอฟังนะครับมื้อนี้เสียดาย ทีมงานได้งัวเขาขุนครบเกือบทุกโตแล้วนะครับห้าหมื่นห้าพันบาท
แม่นี่ขายเสียบโตแม่นี่ขายไผบุญ
เป็นประมาณนี้ละห้าหมื่นห้าพันบาทประมาณสองหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทนะครับ นี่ตัวนี้ครับมักมักอยู่ตัวนี้นะครับพอดีว่างัวเฮาบ่ทัน พร้อมเขาขุนนะครับเดี๋ยวรอรอบนะครับ สำหรับแฟนคลับที่ว่าบ่ได้ไปร้อยเอ็ดให้นายฮ้อยสี่แปด มาหางัวเล่พร้อมเขาขุนให้นี่ครับจัดให้เต็มที่แล้วนะครับมี เบิดสนามมีซ้ำนี่แหละนะครับอันนี้คือ จัดไปถ่าพี่น้องแล้วที่ว่ายางหามาหลายๆมีซ้ำนี่แหละครับงัว ซาโลเล่อยู่สนามหนองกุงวันที่สิบนะครับ เดี๋ยวติดหนีพี่น้องไว้อีกคลิปหนึ่งเพิ่นว่าให้หา คู่แม่ลูกนะครับคู่แม่ลูก สำหรับคลิปซาโลเล่ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวสิตัดต่อไป งัวแม่ลูกนะครับบัดนี้ขอบคุณนายฮ้อยทุกคนนะครับ ที่ให้ความร่วมมือนายฮ้อยสี่แปดทายถ้ำนะครับแล้วก็ขอบคุณนายสนาม ที่ให้มาทายถ้ำนะครับ
มองที่
ครับ
ผูกงัวผูกกล้วยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ขายสี่พัน
เด้อ เขาพ่อใหญ่ห้อย
ห้องแล้วงัวนั่น